ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ <coughs> อัปเดตตัวเครื่องวัดอุณหภูมินะครับสำหรับตู้เย็นตู้แช่นะครับ ที่ใช้วัดวัคซีนนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีวัคซีนออกมา เราก็ต้องดูแลอุณหภูมินะครับ ให้คงที่แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนทันทีนะครับ ระบบแจ้งเตือนเราก็แจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notification นะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ทุกคนมีนะครับ เตือนรายบุคคลได้ เตือนเป็นกลุ่มได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็นำไปเตือนเป็นกลุ่ม เพราะว่าถ้าเป็นรายบุคคลแล้วอาจจะพลาดได้นะครับ แล้วก็เตือนทันทีนะครับ เรียลไทม์ ถ้าอุณหภูมิมากกว่าหรือน้อยกว่าเราตั้งได้เองนะครับ โดยมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้อัปเดตใหม่เนี่ยมีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับสำหรับคนที่กังวลนะครับล่าสุดนี้เราเพิ่มสองเรื่องนะครับ ก็คือว่าสำหรับท่านที่ต้องการจะใช้งานง่ายๆเลยนะครับ เราจะทำ ThingSpeak ให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือไม่ต้องไปเซตค่าเราจะเซตไปให้นะครับ เพียงแต่ตอนก่อนสั่งซื้อเนี่ยหรือสั่งซื้อไปแล้วเนี่ยแจ้ง ThingSpeak นะครับ หรือว่าหรือไม่ก็อีเมล Account นะครับ เพื่อที่จะสมัครนะครับ แล้วเราจะใส่โทเค็นไปให้เลยนะครับ อันนี้จะสะดวกนะครับ ส่วนที่สองก็คือเรามีเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับผู้ที่อยากจะใช้งานเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็มีบริการเป็นรายปีนะครับ ปีละ ห้าพัน บาท คือเก็บข้อมูลอุณหภูมิอย่างเดียวเลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดเป็น Excel ได้ สามารถแจ้งเตือนเมื่อไฟดับได้นะครับ คือเราจะมอนิเตอร์ไว้ให้นะครับ หลักการก็คืออมีเภสัชกรบางท่านกังวลว่า เอ๊ะ ถ้าไฟดับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไฟดับนะครับ อันดับแรกเลยเภสัชจะสงสัยว่า ถ้าไฟดับอุปกรณ์ตัวนี้จะส่งไลน์ไหม ก็แน่นอนครับ ผมก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้าโทรศัพท์มือถือของท่านแบตเตอรี่หมด ท่านจะออนไลน์เฟซออนไลน์ออนไลน์ในระบบอินเทอร์เน็ตได้ไหม ไม่ได้นะครับ แต่เพื่อนของท่านรู้ไหมครับว่าท่านออฟไลน์ รู้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันครับ อุปกรณ์ของผม ถ้าไฟมันไม่มีมันทำงานไม่ได้อยู่แล้วครับ อุปกรณ์ในโลกนี้ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถ้าไม่มีไฟมันทำงานไม่ได้ พอทำงานไม่ได้มันจะส่งไลน์ไม่ได้ แต่ระบบของเราจะรู้ว่าคุณไม่ออนไลน์ โดยการเช็ค packet หรือว่าข้อมูลที่ส่งขึ้นไปยังอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าคุณไม่ส่งเกิน ห้า นาทีเนี่ย แสดงว่าระบบของคุณนะอุปกรณ์ตัวนั้นน่ะมันไม่เชื่อมต่อ มันก็อาจจะเหมารวมได้ว่าไฟดับหรืออินเทอร์เน็ตเสีย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ทำงานนะครับ มันก็จะแจ้งไลน์ให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราทำขึ้นมา เราคิดว่าเราจะช่วยโดยการส่ง alert message กลับไปยังผู้ใช้งานในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมแหละครับ ผู้ใช้งานก็มาใส่โทเค็นในตัว web service ที่เราทำไว้ให้ว่า ถ้าไฟดับหรือว่าอุปกรณ์มันส่งออกมาหาผู้ใช้งานไม่ได้เนี่ย อย่างเช่นกรณีไฟดับตู้แช่เสีย หรืออุปกรณ์ตัวนี้เสียเนี่ยมันก็จะแจ้งด้วยว่าอุปกรณ์ตัวนี้เชื่อมต่อกับเครือข่ายไม่ได้ <coughs> ทำให้ให้ คุณรู้ว่า มันผิดปกติแล้ว คุณก็สามารถโทรมาให้ ทางโรงพยาบาลดูว่าใครชักปลั๊กหรือเปล่า Wi-Fi เสียหรือเปล่า อินเทอร์เน็ตเสียหรือเปล่านะครับ เพื่อยืนยันว่า อุปกรณ์ในตู้เย็นของคุณยังปกติอยู่นะครับ อันนี้คือเพราะฉะนั้นถ้าภาษาบ้านๆเลยคือมันสามารถแจ้งเตือนได้ถ้าไฟดับนะครับ และมันสามารถแจ้งเตือนได้ถ้าอินเทอร์เน็ตเสียนะครับ มันสามารถแจ้งเตือนได้ถ้าอุปกรณ์คุณปิดอยู่นะครับ เพราะว่าบางคนรำคาญเสียงร้องก็ปิดมัน มันก็ไม่ทำงานแล้วก็ไม่ส่งไลน์เขาก็จะไม่รู้ว่าสรุปแล้ว ตู้แช่ของเขา ได้รับการมอนิเตอร์อุณหภูมิอยู่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยชำระเพียงปีนะครับ ปีละ ห้าพัน บาท หรือเฉลี่ยเดือนละประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งผมถือว่าคุ้มมากสำหรับยามหนึ่งคนที่จะเฝ้าไฟระบบไฟฟ้าให้คุณ ระบบ อินเทอร์เน็ตให้คุณนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การทำงานวัคซีนของคุณที่มีมูลค่า มากมายนะครับ ก็ เป็นเดือนก็ประมาณเดือนละ ห้าร้อย บาท สิบสอง สิบสอง ห้า หกสิบ นะครับ แต่ว่าเราคิดแค่ สิบ เดือน ก็คือคิดแค่ ห้าพัน บาท แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ ไหนๆคุณเสียตังค์แล้วเนี่ย เราก็จะทำฟังก์ชัน ส่งออกเป็น Excel ให้นะครับทำกราฟเรียลไทม์ให้คล้ายๆ ThingSpeak นะครับ แล้วก็ทำตัว Monitor Report ต่างๆนะครับ ใส่ไว้ให้ในเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งทำให้คุณ มั่นใจได้ว่ามันมันปลอดภัยนะครับ เราจะไปเช่า ตัวเซิร์ฟเวอร์ไว้ให้นะครับ เพื่อให้คุณได้ ไม่ต้องไปรวมกับใครนะครับ จริงๆแล้วเราก็ทำตัวนี้ไว้ให้ฟรีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าข้อมูลของเราเนี่ย หนึ่งปีเนี่ยมันก็จะมีปริมาณเยอะ นะครับ แล้วก็ transaction หรือว่าข้อมูลที่ส่งเข้าส่งออกเนี่ยมาจากอุปกรณ์หลายร้อยเครื่องที่ใช้บริการ Temp Care ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะอาจจะท่านอาจจะไม่ไม่ไว้ใจว่ามันจะดีหรือเปล่านะอะไรหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไว้ใจ ถ้ายังไม่เชื่อมั่นเอาเซิร์ฟเวอร์ไปเลยครับ เราเช่าบริการเพิ่มไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ตอนใหม่ๆเนี่ยผมเช่าโทษนะผมคิดราคาผู้ผลิตนะครับในราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ ตอนนี้มีปัญหาว่าหาเงินไม่ได้นะครับทางโรงพยาบาลติดขัดเรื่องระบบการจัดซื้อจัดจ้าง เราก็เลยทำระบบเครดิตปกติให้นะครับ โดยอุปกรณ์ของเราจะแพงขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้แพงจน จนแบบว่า ร่ำรวยนะครับ ก็คือจะอัปเดตขึ้นมาเป็นราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วอุปกรณ์ตัวนี้ สวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เป็นเครดิตเงินนะครับ สามสิบ วันนะครับ คุณไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันผิดหลักการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุไม่ผ่านนะครับ ใช้ตัวนี้ไปได้แน่นอนนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง calibrate นะครับ ก็คือการปรับค่านะครับ บางคนเชื่อประหลอด บางคนเชื่อตู้แช่ บางคนเชื่อแอร์ คุณก็ปรับเอาละกันว่าคุณจะเชื่ออะไร เรามี calibrate ไว้ให้นะครับ หลักการ calibrate คือเราจะมีค่าบวกลบเพิ่มเติมไว้ให้ อย่างเช่น คุณเอาประหลอดใส่เข้าไปในตู้เย็น อุณหภูมิประหลอดของคุณบอกว่า หก องศา แต่อุปกรณ์ของผมมันแสดง ห้าจุดห้า คุณบอกว่ามันไม่ใช่ มันต้องเป็น หก คุณเชื่อของประหลอด คุณก็ไป calibrate บวก ศูนย์จุดห้า มันก็จะเป็นค่าเริ่มต้นที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาประหลอดคุณขยับไป หกจุดห้า ของผมก็จะเป็น หกจุดห้า ตามไปด้วย อันนี้คือสามารถ calibrate ได้นะครับ ตัวเวอร์ชั่นใหม่นี้ calibrate ได้ เพราะฉะนั้นสรุป สาม เรื่องเด่นๆ สาม เรื่องดีๆของอุปกรณ์ Temp Care ตอนนี้ก็คืออันดับแรกเลย มีเครดิตแล้วนะครับ อันที่สองคือรู้ว่าไฟดับไฟติดนะครับ โดยเพิ่ม option ปีละ ห้าพัน บาท หรือเดือนละ ห้าร้อย บาทนะครับ ไม่จำกัดอุปกรณ์นะครับ คุณจะโรงพยาบาลของคุณจะใช้กี่เครื่อง อำเภอของคุณจะใช้กี่เครื่อง ผมเหมาให้เลยทั้งทั้งอำเภอนะครับ ไม่เกินไม่เกิน ห้าสิบ เครื่องเนี่ย เพราะนั้นถูกมากครับ ถูกกว่าจ้างยามหนึ่งคนคอยจดนะครับ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งห้าร้อยบาท ตรวจสอบให้ทุกเครื่อง เครื่องไหนแอบปิดเครื่อง เครื่องไหนไฟดับ เครื่องไหนอินเทอร์เน็ตเสีย แจ้งตลอดนะครับ แล้วสามารถส่งออกกราฟเป็นเป็น Excel ได้นะครับ ดูผ่านหน้าหน้าจอได้ ทำเหมือน ThingSpeak ได้นะครับ มีบาร์ มีมิเตอร์ มีกราฟให้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งมี calibrate ได้นะครับ อันนี้ก็คือ สี่ เรื่องอย่างอะไรใหญ่ๆนะครับ ที่ผมนำมาเสนอตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ที่อื่นก็ขึ้นราคากันหมดแล้วนะครับ เป็นหลักหมื่นแล้วนะครับ แต่ของผมยังเท่าเดิมครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่าลูกค้าที่ซื้อไปหลายร้อยเครื่องนะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่จะซื้อ สองสาม เครื่อง ผมก็ขายในราคานี้ แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องพัสดุนะครับ ผมทำ อี จี พี หรือการจัดซื้อจัดจ้างกับกับภาครัฐไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ของผมสามารถตอบโจทย์แล้วก็ช่วยเหลือวัคซีนของคุณได้แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ติดตั้งไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ซื้อไปผมไม่เคยไปติดตั้งให้ใครเลยนะครับ แต่ถ้าคิดว่าติดตั้งไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ช่วงนี้เขาก็โควิดเขาก็จะกักตัวกัน ผมเชื่อมั่นนะครับว่าคุณต้องทำได้แน่นอน เพราะว่าหลายร้อยเครื่องที่สั่งไปทำทำเองหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรไม่ว่าจะเป็น ไอ ที ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ ติดตั้งเองหมดเลยนะครับ ผมมีคลิปวิดีโอให้ แล้วก็ support ทางออนไลน์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทำไม่ยากจริงๆครับ อันนี้ผม confirm แล้วก็ลดต้นทุนด้วย แต่ถ้าให้ผมไปด้วยนะก็ก็ได้ครับ ถ้าอยากเจอตัวผมก็ผมก็จะ ไปให้นะครับ แต่ว่า ออกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ค่าที่พักให้เราจะไปเซตให้นะครับ เพราะว่า ตัวต้นทุนผมก็คิดถูกแล้วนะครับ จะให้ผมขับรถไปฟรีค่าน้ำมันต้องเสียนะครับ ค่ากินค่าอยู่ แต่จะไปให้ครับสำหรับคนที่แฟนคลับสมาชิกที่อยากเจอเจอผมนะครับ อยากเห็นผลงานแล้วก็อยากได้ผลงานอื่นๆ อยากอยากพูดมาพูดมาคุยกันกับตัวผมก็สามารถ เพิ่มได้นะครับ คือจัดงบประมาณมาผมไปได้หมดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอสรุปไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนข้อความที่ผ่านที่โชว์หน้าจอก็จะอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวขยายค้างไว้ให้ดูนะครับ มันสามารถ เดี๋ยวผมเลื่อนจอแล้วก็ control บวกให้ มอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมปรับมุมมองใหญ่ๆให้นะครับ อ่า เห็นไหม คืออันนี้คือ ผมไม่ได้ไม่ได้เอาอุปกรณ์มา เพราะว่า เอาอุปกรณ์มาให้ดูหลายรอบแล้ว ดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสเปคที่ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเวลาถามกันก็จะถามในสี่เรื่องนี้นะครับ อันดับแรกเลย จัดซื้อจัดจ้างแบบปกติได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าราคาจะแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าเครดิต เครดิตก็คือผมเอาของไปก่อนแล้วก็รอ สามสิบ วันนะครับ พอ สามสิบ วันผมจะให้ฝ่าย ฝ่ายติดตาม เรื่องของ งานพัสดุเนี่ย ผมจะให้การเงินของผมโทรไปดีลกับพัสดุของคุณ แล้วก็ เพื่อทวงถามนะครับ สามสิบ วันนะครับ ส่วนราคาแพงขึ้นครับ ใช่ครับ พอแพงขึ้นเพราะว่าเราเรา เราไม่ได้ผลิตแล้ว คราวนี้เราจำหน่ายด้วยนะครับ ก็เลยจะต้องแพงขึ้น แต่แพงขึ้นเยอะไหม แพงขึ้นจาก สองพันสามร้อย มา สามพันแปดร้อย บาท ก็น่าจะแพงขึ้นไม่เยอะครับ แต่ว่านั่นคือ อ่า ค่าบริหารจัดการแล้วก็ค่าเขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียก มันไม่ใช่กำไรอะครับ มันเขาเรียกว่าค่า ค่าส่วนต่างเขาเรียก หนึ่งเดือนที่ที่เรา ลงทุนให้คุณเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกอะไรดอกเบี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย รวมยอดตรงนั้นไป คุณจะเอากี่เดือนก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะบวกดอกเบี้ยไปให้นะครับ อันนี้ค้าขายตรงไปตรงมาครับ เพราะว่าบริษัทที่ให้ดอก เครดิตคุณหนึ่งปีเนี่ยเขาก็บวกดอกเบี้ยไปสิบสองเดือน <laughs> ผมให้เดือนหนึ่งก็บวกดอกเบี้ยไปหนึ่งเดือนนะครับ เพราะว่าค้าขายต้องมีกำไรนะครับ แต่ว่าถ้าเอาแบบต้นทุนเงี้ย หาเงิน ที่อื่นมาได้อย่างเงี้ย มาซื้อผม ผมก็ยังขายเงินสด สองพันสามร้อย เหมือนเดิมนะครับ แต่ไอตัวที่เพิ่มมาใหม่คือระบบของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ผมทำเซิร์ฟเวอร์ไว้ให้นะครับ ก็คืออันนั้นเช่าต่อปี ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งแสนถูกครับ ถูกกว่าเว็บไซต์อีกนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บตัว log ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มีระบบจัดการให้คุณเข้าไปดูได้ โดยที่คุณไม่ต้องไป set up อะไรเยอะนะครับ ผมจะบริการให้เอากล่องตัวนี้ไปเสร็จปุ๊บ ไปเสียบตั้งปุ๊บ เซตค่า Wi-Fi เสร็จปุ๊บ เข้าไปดูที่เว็บที่ผมทำให้โชว์แล้วก็ขึ้นเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะดูกราฟ จะดู real time จะดูพิกัด จี พี เอส เอ้ยใช่ map Google Map หรืออะไรพวกนี้เราทำให้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาทำก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ตรงนั้นเราทำให้ฟรี แต่ที่เราขอคือขอค่าเช่าเดือนละห้าร้อยบาท ซึ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่คุณส่งต่อเดือนเนี่ย ถ้าสิบเครื่องเนี่ยก็ส่งปริมาณเยอะนะครับ เพราะว่าเราส่งข้อมูลทุก ยี่สิบ วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งนาทีเนี่ยเราส่งถี่มากนะครับ เพราะฉะนั้น record ที่บันทึกเนี่ยเป็นล้านล้าน record นะครับหนึ่งปีนะครับ แล้วถ้าหนึ่งหลายๆอุปกรณ์ก็จะมีเยอะนะครับ โดยแพ็กเกจ ห้าพัน บาทนี้เราก็เอาข้อมูลมาให้คุณน่าจะประมาณสัก น่าจะสิบจิก สิบจิกนะก็น่าจะพออยู่ต่อปี แต่เราก็จะมีบริหารจัดการ ถ้าคุณคิดว่ามันเต็มคุณก็เข้ามา manage แล้วก็ลบข้อมูลเก่าๆทิ้งได้นะครับ ก็พูดซะยาวเลยนะครับ แต่ว่าต้องพูดเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจว่าทำไมผมผลิตอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องการตลาดเหรอ สนใจนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมามีแต่คนซื้อไปขายต่อนะครับ มันก็เลยได้ราคา สองพันสามร้อย แล้วก็ที่ผ่านมาซื้อตัวสองตัวนะครับ เขามีเงิน advance กันมาก่อน เพื่อที่จะได้ของถูก แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ออกเลย ไม่ลงทุนเอ่ย ไม่มีใครจ่ายให้เลย บริษัทแลบบริษัท retail ยาอะไรพวกนี้ไม่มีใครจ่ายให้เลย ก็ใช้ระบบตามปกติครับ สั่งมาได้แล้วก็ผมก็จะตามไปทวงหนี้ตามเครดิต สามสิบ วัน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของผมโทรไปติดตามว่าเงินออกหรือยังอะไรนะครับ แต่ว่าคือส่วนเรื่องของการติดตั้ง ติดตั้งไม่ได้ ติดตั้งยาก แล้วก็อยากจะให้ทางทางเราไปติดตั้งให้เลย ก็ก็จะมีค่าติดตั้งค่าเดินทางนะครับ เป็นเป็นรายครั้งไปนะครับ ซึ่งปกติครับบริษัทที่ไหนเวลาไปติดตั้งเขาก็จะมีค่าติดตั้ง แต่ผมก็จะบวกไปในใบเสนอราคา ถ้าคุณบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้ขอติดตั้งด้วยกี่จุดนะครับ เราก็จะเอามาทำเป็นใบเสนอราคาแล้วส่งไปให้นะครับ ซึ่งตรงนี้ตรงไปตรงมาครับ ถ้าซื้อไปติดตั้งเองชำระเงินสด สองพันสามร้อย ซื้อไปเงินเครดิต หนึ่ง เดือนก็ สามพันแปดร้อย ซื้อไปติดตั้งด้วย แล้วก็ใช้เว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวเว็บเว็บตัวเว็บเช่าด้วยก็ ห้าพัน บาทบวกค่าเดินทางตามจริงนะครับ ก็กิโลเมตรแล้วก็เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ เราเราจะบวกเป็นรายไป เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลแต่ละที่โรงพยาบาลแต่ละที่แต่ละหน่วยงานอาจจะราคาไม่เท่ากันนะครับ แต่ตัวเนื้อในจริงๆราคาเท่ากันครับ เพียงแต่ว่าค่าบริหารจัดการที่คุณ เพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นเป็น value value add คือหมายถึงว่าเป็นเป็นราคาที่เพิ่มเข้าไปคุณสามารถเลือกได้นะครับ แต่ต้นทุนจริงๆยังเท่าเดิมนะครับ โอเคก็ขอจบคลิปยาวๆ แล้วก็ไม่มีอะไรเพียงแต่มีข้อความแล้วก็มาอธิบาย ถ้าใครดูจบ ก็ผมก็จะโล่งใจแล้วก็จะเคลียร์นะครับว่า ผมได้ทำในสิ่งที่ เหมือนที่อื่นเขาทำกันแล้วนะครับ ไม่สนใจเรื่องของของถูกแล้วนะครับ สนใจว่าคุณจะซื้อได้ยังไง คุณจะติดตั้งได้ยังไง แล้วก็ ประโยชน์ของมันเพียบพร้อมยังไงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดี แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน แล้วก็สมาชิกในกลุ่มทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ